สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงกับแอดมินในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้ มาดูซิว่าในเช้านี้แอดมินมีข่าวอะไรมาฝากทุกๆคนกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่บทวิเคราะห์ของแกรี่เนวิลก่อนเลยค่ะ ดูเหมือนกับว่าในตอนนี้แกรี่เนวิลนั้นจะกำลังเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวของเอริกเทนฮากแล้วนะคะว่าเจ๋งจริงหรือเปล่า ก็สำหรับณปัจจุบันนี้เอริกเทนฮากก็ยังคงไม่สามารถที่จะมีรูปแบบแผนที่เป็นสไตล์การเล่นส่วนตัวของปีศาจแดงได้นะคะ หลักๆแล้วจะใช้ความสามารถของนักเตะในแต่ละเกมเป็นหลักเสียมากกว่า ซึ่งเรื่องนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาทางแกรี่เนวิลได้ออกมาวิเคราะห์ผ่านสื่อสกายสปอร์ตด้วยนะคะว่ามันนานเกินไปแล้วนะที่เอริกเทนฮากเนี่ยใช้เวลากับการปรับปรุงทีมในสโมสรโดยแกรี่เนวิลเขาบอกว่าสิ่งที่สร้างความเสียหายให้กับทั้งเอริกเทนฮากโอเรกุนนาโซชา แล้วก็โชเซ่มูรินโญ่อย่างชัดเจนก็คือ พวกเขาใช้เงินไปค่อนข้างมากในหลายๆฤดูกาล เงินทั้งหมดที่ใช้ไปมันราวๆ 300 ล้านปอนด์หรือว่า 400 ล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำ แต่ไม่สามารถสร้างผลกระทบและความแตกต่างให้กับทีมได้มากเพียงพอ ถ้าเปรียบเทียบกับโรเบโตเดแซบี้ของไบรตันกับปอสเตโคกูของทางสเปอร์ ที่พวกเขาไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายนัก แถมพวกเขาก็มีเวลาในการคุมทีมแค่ 4 เดือนเท่านั้น แต่พวกเขาก็ทำให้ทีมของตัวเองเนี่ยกลายเป็นเหมือนทีมอย่างเรอัลมาดริด ซึ่งนี่แหละคือปัญหาของเอริกเทนฮาก นั่นคือเขาไม่สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในแบบเป็นรูปเป็นร่างได้ ไม่สามารถสร้างผลกระทบกับนักเตะและสไตล์การเล่นในแบบที่เราเห็นได้แบบเป็นรูปธรรม ซึ่งมันเป็นแบบนี้มา 8 ปีแล้วนะสำหรับปีศาจแดงเนี่ย ผมจำได้ว่าสไตล์การเล่นของปีศาจแดงที่พอจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุด ก็คือยุคของหลุยส์ฟันเกาและหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเห็นรูปแบบสไตล์การเล่นที่เป็นรูปแบบเฉพาะของปีศาจแดงอีกเลย ทางแกรี่เนวิลก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวแปลกๆกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะมีการเปิดเผยว่าหลังจากที่ปีศาจแดงพ่ายแพ้กับฟูแล่มในเกมล่าสุดเนี่ย มันมีนักเตะบางคนนะคะ ได้เข้ามาขอทีมสตาฟว่าช่วงนี้เนี่ยขอหยุดซ้อมไปก่อนจะได้ไหม ประมาณว่าขอทำใจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับข่าวนี้ถูกรายงานออกมาจากสื่ออย่างคาร์ดออฟไซด์อย่างที่รู้กันนะ เวลาที่ปีศาจแดงพ่ายแพ้ หรือว่าจบการแข่งขันในก่อนหน้านั้น 1 วันเนี่ย อีกวันหนึ่งก็จะต้องมีการซ้อม เพื่อที่จะดูสภาพความฟิตนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยทางสื่ออ้างว่ามีนักเตะจำนวนหนึ่งได้เข้ามาพูดคุยกับทีมสตาฟเพื่อที่จะขอร้องว่าในช่วงนี้เนี่ยขอหยุดซ้อมไปสักพักหนึ่งจะได้ไหม อย่างน้อยๆก็ขอสักวันหนึ่งก็คือวันที่จะต้องเช็คความฟิตนี่แหละ เพราะยังทำใจไม่ได้กับผลการแข่งขันในเกมล่าสุดนะคะ แน่นอนทีมสตาฟของปีศาจแดงก็ตอบปฏิเสธในทันที แถมได้มีการเตือนผู้เล่นเหล่านั้นด้วย ว่าไม่ควรที่จะมาขออะไรแบบนี้ เพราะว่าเป็นนักเตะของปีศาจแดง ยังไงก็ต้องมีความมุ่งมั่นอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามทางสื่อก็ได้มีการเปิดเผยว่าพฤติกรรมของนักเตะกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากังวลนะ เนื่องจากนักเตะดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใจทุ่มเทให้กับสโมสรมากเท่าที่ควร ขนาดในเกมการแข่งขันจริงยังแพ้ และดูเหมือนกับไม่มีกระจิตกระใจในการโหยหาชัยชนะด้วย แล้วพอแพ้ก็ด้านมาขอหยุดงานซะอย่างนั้น เพราะมันถือว่าห่างไกลจากวัฒนธรรมของปีศาจแดงแบบชัดเจน เพียงแต่ทางสื่อก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่านักเตะเหล่านั้นเนี่ยมีใครบ้างนะ ซึ่งถ้าหากมันมีข่าวหลุดออกมาในหลังจากนี้ ก็เดี๋ยวแอดมินจะเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันอีกทีก็แล้วกัน ว่านักเตะที่มาขอทีมสตาฟหยุดงานเนี่ยมีใครบ้าง ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวการเช็คความฟิตกันหน่อยดีกว่า เพราะไม่น่าเชื่อนะคะว่าล่าสุดเนี่ยเกมที่ปีศาจแดงจะพบกับ Nottingham Forest นักเตะคนสำคัญของทัพปีศาจแดงอาจจะต้องหายไปอีก 3 รายนะคะ โอ้โห อะไรกันคะเนี่ย ก็คืนนี้แล้วนะคะ เวลา 02:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ปีศาจแดงก็จะมีเกม FA ครับ โดยจะบุกไปเยือน Nottingham Forest นะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ห้ามแพ้ทุกประการทั้งปวงเลย เพราะเกมหน้าก็ต้องเจอกับแมนซิตี้แล้ว เพราะหากแพ้เกมนี้รับรองว่าขวัญกำลังใจเนี่ยจะต้องย่ำแย่แน่นอน โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มันก็ได้มีการอัปเดตก่อนเกมของเอริกเทนฮากเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะด้วยนะ และสิ่งที่ได้ยินก็คือมีนักเตะตัวหลักเจ็บเพิ่มอีก 3 คน แต่ยังต้องรอเช็คความฟิตอีก 2 คน ซึ่งนักเตะที่เจ็บเพิ่มนั่นก็คือลาเฟวาราน แฮร์รี่แม็กไกวร์ แล้วก็บรูโน่เฟร์นันเดสนะคะ โดยเอริกเทนฮากเขาบอกว่าสำหรับเรื่องอาการบาดเจ็บในตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรา ในเกมต่อไปแฮร์รี่แม็กไกวร์เขาไม่สามารถลงสนามได้ ส่วนบรูโน่เฟร์นันเดสและลาเฟวารานยังคงต้องรอเช็คความฟิตอยู่ ผมจะต้องเช็คให้แน่ใจว่าพวกเขาทั้งคู่จะพร้อมลงสนามหรือเปล่า หลังจากนั้นผมค่อยตัดสินใจว่าใครที่จะเหมาะสมในการลงสนามในเกมนั้น ซึ่งผมมีเป้าหมายชัดเจนนั่นก็คือเพื่อคว้าชัยชนะ มันเป็นเกม FA ครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องรู้ผลภายในเกม ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นขาวหรือว่าดำ แต่เราต้องการชัยชนะ นั่นคือแนวทางของเรา เอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มอีก 3 คนนะ ก็ที่จะไม่ได้ลงแน่ๆก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะ ส่วนวารานกับบรูโน่นี่ก็ต้องรอเช็คความฟิตก่อนนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะสำหรับเรื่องอาการบาดเจ็บของปีศาจแดงในซีซั่นนี้นะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเนี่ย กลายเป็นทีมที่มีนักเตะบาดเจ็บมากที่สุดในอังกฤษไปแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวการเปลี่ยนโค้ชกันหน่อยดีกว่า เพราะล่าสุดได้มีนักข่าวคนหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเซอร์จิมกำลังมีความคิดที่จะเด้งเอริกเทนฮากแถมผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยก็มีความคิดที่จะดึงซีเนดีนซีดานเข้ามาสู่ทีมด้วยนะคะ ก็สำหรับข่าวนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นการถูกอกถูกใจของเหล่าเด็กผีพอสมควรเลย เพราะในตอนนี้เนี่ยกระแสต่อต้านเอริกเทนฮากมันค่อนข้างรุนแรงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยแล้วก็ที่ต่างชาตินะคะ โดยก่อนหน้านี้มันก็เคยมีหลายๆสื่อได้ออกมาเปิดเผยเอาไว้นะคะว่าสถานการณ์ของเอริกเทนฮากมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ที่เขายังอยู่รอดอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นเพราะเซอร์จิมยังคงต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบอร์ดบริหารให้มันเสร็จสิ้นก่อนนะคะ แล้วถึงจะค่อยมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนักเตะหรือว่าตัวของผู้จัดการทีมนะ ซึ่งประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าหากในซีซั่นนี้เอริกเทนฮากไม่สามารถคว้าโควต้าในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ นี่แหละที่น่าจะเป็นตัวตัดสินว่าเซอร์จิมแกน่าจะสั่งปลดเอริกเทนฮากออกไปนะคะ โดยมันมีข่าวที่ถูกรายงานจากฟุตแมคคาโตเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะคะว่า ในตอนนี้เซอร์จิมก็ได้เริ่มมีการมองหาผู้จัดการทีมหน้าใหม่เอาไว้บ้างแล้วนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านซีเนดีนซีดาน ถือว่าเป็นคนที่ทางเซอร์จิมชื่นชอบมากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ซีดานเนี่ยเข้ามารับงานที่ปีศาจแดง เนื่องจากประสบการณ์ที่เคยพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ติดต่อกัน 3 ฤดูกาลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ impossible มากๆ และซีดานเองก็มีความสามารถในการจัดการนักเตะได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่านักเตะคนไหนที่มีความประพฤติที่ไม่เหมาะสม ไม่ทุ่มเทให้กับสโมสรเนี่ยซีดานแกก็ไม่เอาไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังพอจำกันได้ ในตอนที่ซีดานคุมมาดริดเนี่ยมีปัญหากับนักเตะคนนู้นคนนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่สุดท้ายก็โดนซีดานสั่ง drop ทุกคนไปนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่โดหรือว่าแกเร็ธเบล ยังไงก็ตามนะคะ ในตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่ซีดานจะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของทัพปีศาจแดงนะ เนื่องจากในตอนนี้เห็นบอกว่าเขากำลังรองานคุมทีมชาติฝรั่งเศสอยู่นะคะ ก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะ ว่าสุดท้ายแล้วทางเซอร์จิมจะมีวิธีใดในการเกลี้ยกล่อมให้ซีดานเนี่ยมาคุมปีศาจแดงในหลังจากนี้นะคะ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ย สวัสดีค่ะ